สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ ผมมาติดนะครับชุดโซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำรดผักนะครับ นี่ครับประมาณ 1 ไร่ ตรงนู้นนะครับ ผมแผงอยู่นี่นะครับ แล้วก็ไปทางนู้นด้วยนะครับ ผม นี่ครับยังไม่ได้เปิด อันนี้เป็นชุดใช้มา นานแล้วนะครับ เป็นแผงมือสองนะครับ ผมแต่ใช้ดี นะครับ ผม นี่ครับเดินสายแบบง่าย ๆนะครับ ที่อำเภอเมืองเลยนะครับ ผมนี่ครับ เปิด เรียบร้อยนะครับ ผม มาแล้วครับผมน้ำ เป็นท่อขนาด1 นิ้วนะครับ ผม ปั๊มไดโว่นะครับ สูบ ชุดนี้ราคาหลักพันนะครับ ผม ง่ายๆ สบายๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ น้ำออกเต็มท่อพุ่งแรงๆ นี่เลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0807281044 นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ